อัปเดตล่าสุดค่ำคืนวันนี้วันที่ 22 กันยายน ฝนตกหนักถึงหนักมากจากร่องมรสุมที่พาดผ่านเข้าสู่พายุไต้ฝุ่นรากาซา บริเวณประเทศไทยจะมีฝนตกหนักตกนาน ที่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลาง ฝนตกแช่ตกนาน 3 ภาค เตรียมรับมือ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ให้กำลังใจ และหากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์ให้พี่น้องท่านอื่นได้ทราบ พลาดไม่ได้ กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งแจ้งเตือน เลือกทั้งหมด เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากแมวสุขสันต์ทันข่าว ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับแมวสุขสันต์ทันข่าวรายงานสภาพอากาศกราบขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ส่งคอมเมนต์มาใต้คลิปวันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้างแลกเปลี่ยนสภาพอากาศใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะขอบคุณล่วงหน้าค่ะ อัปเดตเส้นทางของพายุรากาซาในวันนี้เคลื่อนผ่านบริเวณหัวเกาะลูซอนเมื่อ 13 นาฬิกาที่ผ่านมาศูนย์กลางของพายุมีความเร็ว 257 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นพายุไต้ฝุ่นระดับ 5 หรือเรียกว่าพายุซุปเปอร์ไต้ฝุ่น เมื่อพายุไต้ฝุ่นเคลื่อนผ่านบริเวณทะเลจีนใต้ประเทศไทยจะมีร่องมรสุมพาดผ่านและมีกำลังแรงขึ้นที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนฝนจะตกหนักต่อเนื่องจนถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนและภาคตะวันออกด้านหน้าเทือกเขาส่วนภาคใต้นั้นฝนลดน้อยลงช่วงนี้เนื่องจากความชื้นถูกเหนี่ยวนำไปเลี้ยงพายุค่ะเมื่อพายุเคลื่อนเลียบชายฝั่งประเทศจีนในวันที่ 24 กันยายนศูนย์กลางของพายุจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุโซนร้อนหลังจากนั้นเคลื่อนขึ้นชายฝั่งประเทศจีนและลงสู่อ่าวตังเกียอีกครั้งสำหรับพายุที่มักจะเคลื่อนลงสู่บริเวณทะเลค่ะและเมื่อเคลื่อนมาถึงบริเวณประเทศเวียดนามจะอ่อนกำลังลงเพราะมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมพายุสลายตัวอย่างรวดเร็วแต่ประเทศไทยจะได้รับอิทธิพลจากทางอ้อมของพายุลูกนี้ด้านหน้าของพายุจะมีความแรงของลมและความชื้นค่อนข้างมากจึงทำให้เกิดฝนตกหนักตกแช่ตั้งแต่วันที่ 22 ไปจนถึงประมาณวันที่ 16 กันยายนทั้งภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือส่วนภาคกลางภาคตะวันออกพายุจะเหนี่ยวนำความชื้นไปเลี้ยงจึงทำให้ฝนลดน้อยลงในบริเวณภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ช่วงระหว่างวันที่ 24 ไปจนถึง 26 กันยายนหลังจากนั้นประมาณช่วงบ่ายจนถึงค่ำของวันที่ 26 พายุสลายตัวความชื้นที่ได้จากพายุจะเคลื่อนมาที่บริเวณร่องมรสุมที่พาดผ่านประเทศไทยฝนจะตกแช่ตกนานมีพื้นที่สีแดงเกิดขึ้นด้วยบริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกตอนบนฝนจะตกหนักตกนานระหว่างวันที่ 26 ไปจนถึง 28 กันยายนค่ะ นอกจากพายุรากาซาแล้วยังมีพายุเคลื่อนตัวมาที่ทะเลจีนใต้ต่อเนื่องอีกช่วงประมาณวันที่ 27 กันยายนลักษณะเช่นนี้จะทำให้ประเทศไทยยังมีแนวร่องมรสุมพาดผ่านที่ภาคกลางภาคตะวันออกภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างร่องมรสุมจะสวิงขึ้นลงตามทิศทางของพายุที่เคลื่อนตัวมาที่ทะเลจีนใต้ใหม่อีกครั้งแต่แนวโน้มเส้นทางของพายุที่จะเคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยมีโอกาสน้อยมากเนื่องจากตอนบนของประเทศสปป.ลาวและเวียดนามมีมวลอากาศเย็นเริ่มแผ่ลงมาปกคลุมเมื่อปะทะกับลมหนาวจะอ่อนกำลังลงและสลายตัวอย่างรวดเร็วความชื้นจะถูกดูดกลืนจากมวลอากาศเย็นนั่นเองค่ะ ติดตามประกาศเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่ 1 เวลา 17 นาฬิกาของวันนี้ค่ะพายุรากาซาฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทยเนื่องจากพายุไต้ฝุ่นรากาซาตอนบนของเกาะลูซอนประเทศฟิลิปปินส์มีศูนย์กลางละติจูดที่ 19.5 องศาเหนือลองติจูดที่ 121.1 องศาตะวันออกมีความเร็วของลมใกล้ศูนย์กลางประมาณ 205 กิโลเมตรต่อชั่วโมงกำลังเคลื่อนตัวมาทางทิศตะวันตกด้วยความเร็วประมาณ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพายุนี้จะนำพาร่องมรสุมที่พาดผ่านภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและภาคเหนือนั้นจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากรวมทั้งมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดเข้าปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้นช่วงระหว่างวันที่ 23-26 กันยายนที่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลฝนจะตกเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากหลายพื้นที่ขอให้ทุกท่านเตรียมรับมือระวังฝนตกหนักถึงหนักมากฝนสะสมอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากน้ำล้นตลิ่งได้โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มจังหวัดเพชรบูรณ์แพร่น่านสุโขทัยบริเวณดังกล่าวเป็นพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซากและจังหวัดลำปางจังหวัดเชียงใหม่เตรียมรับมือกันไว้ด้วยค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไปและปริมาณฝนของแต่ละภาคมีดังต่อไปนี้บริเวณภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองวันนี้ประมาณ70% ของพื้นที่จนถึงวันพรุ่งนี้ 23 กันยายนและมีฝนตกหนักบางแห่งได้แก่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านลำปางลำพูนตากสุโขทัยกำแพงเพชรพิษณุโลกพิจิตรและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 23-25 องศาเซลเซียสสูงสุดประมาณ 30-33 องศาเซลเซียสทิศทางของลมแปรปรวนพัดด้วยความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองประมาณ70% ของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่งได้แก่จังหวัดเลยหนองคายอุดรธานีหนองบัวลำพูขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหารมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญศรีสะเกษและอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 23-25 องศาเซลเซียสสูงสุดประมาณ 31-33 องศาเซลเซียสทิศทางของลมแปรปรวนพัดด้วยความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองประมาณ60% ของพื้นที่มีฝนตกในจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 23-26 องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ 33-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองประมาณ60% ของพื้นที่ เกิดฝนตกหนักบางแห่ง ได้แก่จันทบุรี และจังหวัดตราด อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 23-27 องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ 30-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนฟ้าคะนองประมาณ10% ของพื้นที่ ได้แก่เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ และยะลา อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 22-25 องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ 34-36 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ 1 เมตร ห่างฝั่งมีคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตร และบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันมีฝนฟ้าคะนองประมาณ20% ของพื้นที่ ส่วนมากจะตกในจังหวัดระนองและพังงา อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 23-26 องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ 33-35 องศาเซลเซียส ตั้งแต่พังงาขึ้นมา มีลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่ภูเก็ตลงไปมีลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองประมาณ60% ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 25-26 องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ 33-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในค่ำคืนวันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้ และวันที่ 27 ไปถึง 28 กันยายน คลื่นลมในทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะเริ่มมีกำลังแรงขึ้น เตรียมรับมือพี่น้องเรือเล็กติดตามประกาศเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยาอีกครั้ง ส่วนปริมาณฝนตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง 26 กันยายน จะมีฝนถึง60-80% ของพื้นที่ ทั้งภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวมทั้งภาคตะวันออกใกล้กับแนวชายฝั่ง ส่วนภาคกลางจะมีฝนประมาณ60-80% ของพื้นที่ในวันที่ 26-28 กันยายน ช่วงที่พายุเคลื่อนขึ้นฝั่งแล้ว ร่องมรสุมเคลื่อนลงมาปกคลุมที่ภาคกลาง ภาคตะวันออก ฝนจะตกหนักตกแช่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยและภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันตลอดช่วงจะมีฝนประมาณ40-60% ของพื้นที่ ช่วงประมาณวันที่ 24-28 กันยายน มีฝนเพิ่มขึ้นเล็กน้อยค่ะ60-70% ของพื้นที่ ติดตามภาพถ่ายดาวเทียมฮิมาวริบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางตอนบนวันนี้จะมีฝนตกหนักบางแห่งในจังหวัดเชียงรายเริ่มมีฝนเข้าปกคลุมมีเมฆก่อตัวตั้งแต่อำเภอแม่จันอำเภอเมืองเชียงรายอำเภอแม่สวยเวียงป่าเป้าอำเภอพานป่าแดดอำเภอเทิงจังหวัดพะเยาอำเภอแม่ใจอำเภอจุนอำเภอเมืองพะเยาอำเภอดอกคำใต้ฝนจะตกหนักค่ำคืนวันนี้จังหวัดน่านอำเภอบ่อเกลืออำเภอปัวสันติสุขอำเภอเมืองน่านภูเพียงเวียงสาฝนจะตกหนักในค่ำคืนวันนี้ค่ะจังหวัดแพร่อำเภอเมืองแพร่เด่นชัยอำเภอลองอำเภอวังชิ้นจะมีฝนเกิดขึ้นช่วงเย็นจนถึงค่ำวันนี้และกลุ่มฝนที่ตกหนักมากที่สุดจะอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่อำเภอเมืองเชียงใหม่แม่แตงสันกำแพงดอยสะเก็ดสันทรายแม่วางเสมิงแม่แจ่มอำเภอฮอดอำเภอจอมทองเชียงดาวอำเภอฝางฝนจะตกหนักในจังหวัดเชียงใหม่และตกหนักถึงหนักมากคืออำเภอแม่แจ่มอำเภอกัลยาณิวัฒนาอำเภอเสมิงอำเภอแม่วางอำเภอเมืองเชียงใหม่กัลยาณิวัฒนาเวียงแหงชัยปราการอำเภอพร้าวส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอนฝนตกหนักมากที่สุดคืออำเภอปางมะผ้าอำเภอปายค่ะ จังหวัดลำปางมีฝนตกหนักที่วังเหนือเมืองปานอำเภองาวแจ้ห่มพิษณุโลกจะมีฝนตกปกคลุมกันทุกอำเภอโดยตกบางเบาจะอยู่ที่ชาติการวัดโบสถ์พรหมพิรามอำเภอเมืองพิษณุโลกบางระกำบางกระทุ่มฝนตกหนักจะอยู่ที่อำเภอนครไทยวังทองเนินมะปรางจังหวัดพิจิตรฝนตกหนักมากด้านฝั่งตะวันออกเริ่มตั้งแต่อำเภอเมืองสากเหล็กวังไซพูนตะพานหินทับเคราะห์บางมุนาคดงเจริญบึงนารางโพทะเลส่วนโพประทับช้างสามง่ามวชิระบารมีมีฝนเล็กน้อยค่ะ จังหวัดกำแพงเพชรมีฝนตกเล็กน้อยที่พรานกระต่ายอำเภอเมืองไทรงามลานกระบือทรายทองวัฒนาส่วนที่บึงสามัคคีคลองขลุงขานุวรลักษบุรีปางศิลาทองฝนจะตกหนัก พื้นที่สีแดงทั้งจังหวัดคือจังหวัดเพชรบูรณ์คาดว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากปกคลุมทุกอำเภอตั้งแต่น้ำหนาวจนถึงอำเภอบึงสามพันวิเชียรบุรีศรีเทพค่ะ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนที่ตกหนักมากที่สุดปกคลุมทุกอำเภอคือจังหวัดชัยภูมิขอนแก่นมหาสารคามกาฬสินธุ์บุรีรัมย์นครราชสีมาจังหวัดเลยอุดรธานีหนองบัวลำพูฝนตกหนักถึงหนักมากแต่ตอนบนของจังหวัดเลยคือเชียงคานปากชมอาจมีฝนน้อยจังหวัดอุดรธานีมีฝนตกหนักมากได้แก่อำเภอเมืองอุดรธานีมาจนถึงใกล้กับจังหวัดขอนแก่นบริเวณที่เป็นพื้นที่สีแดงของจังหวัดอุดรธานีหนองวัวซอหนองแสงประจักษ์ศิลปาคมอำเภอเมืองอุดรธานีกุมภาวาปีโนนสะอาดกู่แก้วศรีธาตุชัยวานและวังสามหมอค่ะ จังหวัดหนองคายมีฝนได้เล็กน้อยที่อำเภอสังคมศรีเชียงใหม่โพตากท่าบ่อสะไคร จังหวัดบึงกาฬมีฝนเล็กน้อยที่บึงโขงหลงจังหวัดนครพนมฝนตกหนักถึงหนักมากเริ่มตั้งแต่บ้านแพงนาทมศรีสงครามนาว่าโพนสวรรค์ท่าอุเทนอำเภอเมืองนครพนมใกล้กับสปป.ลาวฝนตกหนักมากค่ะ กาฬสินธุ์ฝนตกหนักมากที่สุดจะอยู่ฝั่งตะวันตกของกาฬสินธุ์ได้แก่อำเภอท่าคันโทหนองกรุงศรีห้วยเม็กยางตลาดสามชัยสหัสขันธ์อำเภอเมืองกำมะลาไสยของชัยส่วนฝั่งตะวันออกมีฝนเล็กน้อยคำม่วงสมเด็จห้วยพึ่งนามนดอนจานนาคูเขาวงและกุฉินารายณ์จังหวัดมหาสารคามฝนตกหนักมากครบทุกอำเภอจังหวัดร้อยเอ็ดฝั่งตะวันตกจะมีฝนตกหนักตั้งแต่โพชัยเชียงขวัญทวัดบุรีจังหารศรีสมเด็จอำเภอเมืองจตุรพักษ์พิมานเกษตรวิสัยปทุมรัฐ ส่วนฝั่งตะวันออกมีฝนเล็กน้อยเช่นที่โพนทองเสรภูมิทุ่งเขาหลวงอาจสามารถเมืองสวงสุวรรณภูมิพนมไพรหนองฮีโพนทรายค่ะจังหวัดยะโสธรมีฝนเล็กน้อยเท่านั้นค่ะเช่นอำเภอเมืองยะโสธร จังหวัดสุรินทร์มีฝนเกิดขึ้นตอนบนของสุรินทร์ตั้งแต่อำเภอชุมพลบุรีท่าตูมรัตนบุรีโนนนารายจอมพระสนมขวาวสินรินศรีขอรภูมิสำโรงทาบอำเภอเมืองสุรินทร์ตอนล่างท้องฟ้าโปร่งจังหวัดบุรีรัมย์ฝนตกหนักตอนบนส่วนตอนล่างเป็นฝนเล็กน้อยฝนเล็กน้อยได้แก่บ้านกรวดประโคนชัยพระพลาชัยเฉลิมพระเกียรติละหารทรายส่วนตอนบนตั้งแต่อำเภอเมืองบุรีรัมย์ขึ้นไปจนถึงนาโพบ้านใหม่ชัยพจน์พุทธไทยสงฆ์ฝนตกหนักมาก ภาคกลางฝนตกหนักทั้งจังหวัดคือจังหวัดนครสวรรค์ค่ะพื้นที่สีแดงจังหวัดอุทัยธานีมีฝนตกหนักที่หนองขาย่างอำเภอเมืองอุทัยธานีลานสักบ้านไร่หนองฉางทับทันสว่างอารมณ์ชัยนาทมีฝนตกหนักที่มโนรมอำเภอเมืองวัดสิงห์หนองมะโมงส่วนอำเภออื่นๆเป็นฝนเล็กน้อยจังหวัดสิงห์บุรีครบทุกอำเภอจังหวัดลพบุรีมีฝนตกครบทุกอำเภอส่วนจังหวัดสระบุรีวังม่วงมวกเหล็กฝนตกหนักแก่งคอยเฉลิมพระเกียรติพระพุทธบาทพระนครศรีอยุธยามีเมฆปกคลุมที่อำเภอพระนครศรีอยุธยาลาดบัวหลวงจังหวัดสุพรรณบุรีตอนบนด่านช้างหนองย่าไซสามชุกเดิมบางนางบวชส่วนตอนล่างอู่ทองสองพี่น้องบางประมาจะมีฝนเล็กน้อยค่ะฝนปกคลุมตอนบนของประเทศไทยและตอนกลางของประเทศไทยคือภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝั่งตะวันตกค่ะภาคตะวันออกและภาคใต้ท้องฟ้าค่อนข้างโปร่งมีฝนโปรยได้เล็กน้อยที่ภาคใต้ได้แก่อำเภอสะบ้าย้อยนาทวีสะเดาจังหวัดสงขลาอำเภอปานาเระสายบุรีไม้แก่นจังหวัดปัตตานีอำเภอเมืองยะลารามันบันนังสตากรงปีนังจังหวัดยะลา อัปเดตฝนสะสมจากโมเดลของ ECMWF ค่ำคืนวันนี้ปริมาณฝนจะตกหนักด้านหน้าเทือกเขาจากด้านหน้าของพายุไต้ฝุ่นรากาซาเคลื่อนตัวอย่างช้าๆบริเวณหัวเกาะลูซอนศูนย์กลางของพายุมีความเร็วของลมค่อนข้างแรง 257 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้และร่องมรสุมมีกำลังแรงในประเทศไทยค่ำวันนี้ฝนตกหนักมากที่สุดพื้นที่สีแดงจะอยู่ที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือส่วนภาคเหนือจะมีฝนอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยจนถึงปานกลางแต่เป็นฝนตกหนักสลับเบาช่วงค่ำคืนจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้แก่อำเภอปายอำเภอเมืองขุนยวมแม่เสรียงแม่ลาน้อยสบเมยจังหวัดเชียงใหม่เชียงดาวชัยปราการอำเภอพร้าวสะเมิงแม่แตงอำเภอเมืองเชียงใหม่ดอยสะเก็ดสันกำแพงหางดงสารพีแม่ออนแม่วางอำเภอฮอดอำเภอจอมทองอำเภอดอยเต่า จังหวัดลำพูนทั้งจังหวัดมีฝนตกตั้งแต่บ้านที่อำเภอเมืองลำพูนเวียงหนองล่องแม่ทาบ้านโฮ่งทุ่งหัวช้างและอำเภอลี้จังหวัดลำปางฝนตกหนักที่อำเภอเมืองลำปางห้างฉัตรเสริมงามสบปราบส่วนอำเภอเถินและอำเภอแม่พริกจะมีฝนเล็กน้อย จังหวัดแพร่มีฝนตกหนักที่อำเภอวังชิ้นอำเภอลองจังหวัดพะเยามีฝนเกิดขึ้นตกหนักที่อำเภอดอกคำใต้อำเภอเมืองพะเยาอำเภอปงอำเภอเชียงม่วนจังหวัดเชียงรายมีฝนที่อำเภอเวียงแก่นขุนตาลอำเภอเทิงเชียงของพญาเมงราย จังหวัดน่านมีฝนที่อำเภอเมืองน่านอำเภอบ้านหลวงอำเภอเวียงสาจังหวัดแพร่ตอนบนอำเภอ2อำเภอร้องกวางอำเภอเมืองแพร่จะมีฝนเล็กน้อยจังหวัดอุตรดิตถ์อำเภอเมืองอุตรดิตถ์อำเภอลับแลอำเภอทองแสนขันอำเภอตรอนและพิชัยจังหวัดสุโขทัยศรีสัชนาลัยสวรรคโลกศรีนครศรีสำโรงอำเภอเมืองสุโขทัยกรงไกรลาดฝั่งตะวันออกฝนตกหนักค่ำคืนวันนี้ประมาณ 19 นาฬิกาพิษณุโลกฝนตกหนักพรหมพิรามอำเภอเมืองบางระกำจังหวัดกำแพงเพชรพรานกระต่ายลานกระบือ ส่วนจังหวัดพิจิตรเพชรบูรณ์ช่วงค่ำวันนี้ฝนน้อยลงช่วงเย็นมีฝนเกิดขึ้นแล้วค่ะสำหรับจังหวัดพิจิตรและเพชรบูรณ์ฝนตกหนักมากจากเมฆฝนภาพถ่ายดาวเทียมพิมาริส่วนในวันพรุ่งนี้ 23 กันยายนช่วงบ่ายจะมีฝนตกหนักในลำปางลำพูนเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนสุโขทัยอุตรดิตถ์ตากกำแพงเพชรพิษณุโลกพิจิตรและเพชรบูรณ์ค่ะเตรียมรับมือในวันที่ 22-23 ช่วงบ่ายจนถึงค่ำมักจะมีฝนตกหนักบริเวณภาคเหนือจากอิทธิพลของร่องมรสุมค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ำคืนวันนี้ฝนจะตกหนักปกคลุมทุกอำเภอได้แก่จังหวัดหนองคายอุดรธานีหนองบัวลำพูบึงกาฬสกลนครนครพนมตอนบนให้เตรียมรับมือฝนตกหนักมากส่วนมุกดาหารอำนาจเจริญยโสธรอุบลราชธานีศรีสะเกษจะมีฝนตกอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยจนถึงปานกลางกระจายตัวอยู่บางพื้นที่ค่ะ ช่วงค่ำคืนยังมีฝนตกต่อเนื่องที่จังหวัดยโสธรร้อยเอ็ดอำนาจเจริญอุบลราชธานีและศรีสะเกษช่วงประมาณ 6 นาฬิกาจะมีฝนตกหนักที่อุดรธานีขอนแก่นกาฬสินธุ์สกลนครมุกดาหารค่ะช่วงบ่ายวันที่ 23 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนตกหนักพื้นที่สีแดงได้แก่หนองบัวลำพูขอนแก่นชัยภูมิอุดรธานีนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานี ช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำค่ะ ส่วนช่วงดึกฝนจะเคลื่อนตัวไปปกคลุมที่บึงกาฬนครพนมสกลนครมุกดาหารอำนาจเจริญและอุบลราชธานีเป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝั่งตะวันออกค่ะ ภาคกลางค่ำคืนวันนี้ปริมาณฝนลดน้อยลงท้องฟ้าเริ่มโปร่งเนื่องจากความชื้นจะถูกเหนี่ยวนำไปเลี้ยงพายุ ช่วงประมาณ 3 นาฬิกาจะมีฝนใกล้กับแนวชายฝั่งสมุทรสาครสมุทรสงครามสมุทรปราการกรุงเทพมหานครเข้าสู่ช่วงบ่ายของวันที่ 23 ฝนจะตกตั้งแต่นครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทลพบุรีสิงห์บุรีพระนครศรีอยุธยาปทุมธานีนนทบุรีกรุงเทพมหานครสมุทรปราการสมุทรสาครสมุทรสงครามนครปฐมสุพรรณบุรีราชบุรีฝนตกหนักในช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำประมาณ 22 นาฬิกาฝนจะลดลงสำหรับภาคกลางค่ะ ภาคตะวันออกค่ำคืนวันนี้ 22 กันยายนฝนน้อยมากเข้าสู่ช่วงประมาณ 2 นาฬิกาจะมีฝนตกหนักที่จังหวัดชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดส่วนสระแก้วปราจีนบุรีนครนายกฝนน้อยค่ะ 23 กันยายนด้านหน้าเทือกเขาจะมีฝนตกหนักที่นครนายกปราจีนบุรีและสระแก้วใกล้กับแนวชายฝั่งฝนน้อยวันที่ 23 ช่วงดึกๆอาจมีฝนด้านรับลมมรสุมประมาณจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราด 2 จังหวัดนี้ค่ะ บริเวณภาคใต้ค่ำคืนวันนี้ท้องฟ้าโปร่งช่วงเช้ายังมีฝนน้อยต่อเนื่องอีกเนื่องจากบริเวณภาคใต้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ถูกเหนี่ยวนำความชื้นไปเลี้ยงพายุช่วงบ่ายจนถึงค่ำของวันที่ 23 มีฝนบางเบาได้เพียงจังหวัดเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์แทบจะไม่มีกลุ่มฝนมาปกคลุมกันเลยค่ะสำหรับภาคใต้ค่ะ พายุยิ่งเคลื่อนเข้าใกล้ประเทศไทยความชื้นยิ่งถูกเหนี่ยวนำไปเลี้ยงพายุจึงทำให้บริเวณประเทศไทยในวันที่ 24 ช่วงเช้าฝนลดลงเข้าสู่ช่วงบ่ายฝนจะตกหนักที่ภาคเหนือตอนบนภาคตะวันออกเฉียงเหนือทั้งภาคภาคกลางฝั่งตะวันออกภาคตะวันออกใกล้กับแนวชายฝั่งช่วงวันที่ 24 ฝนอาจจะน้อยเนื่องจากพายุลูกใหญ่เหนี่ยวนำเอาความชื้นไปทั้งหมดเลยค่ะวันที่ 25 ช่วงบ่ายจนถึงค่ำฝนจะตกหนักตอนบนของภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือส่วนวันที่ 26 กันยายนจนถึง 28 กันยายนฝนยังคงตกต่อเนื่องและร่องมรสุมจะกลับลงมาพาดผ่านที่ภาคกลางภาคตะวันออกและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมประเทศไทยอีกครั้งช่วงวันที่ 26-28 กันยายนจับตาพายุลูกใหม่ต่อจากรากาสะจะเคลื่อนมาที่บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนผ่านเกาะไหหลำลงสู่อ่าวตังเกียอีกครั้งช่วงปลายเดือนกันยายนร่องมรสุมจะกลับมามีกำลังแรงอีกครั้งค่ะ ฝนตกได้เล็กน้อยช่วงต้นเดือนตุลาคมเป็นต้นไปเหลือฝนบางๆเบาๆบางพื้นที่เท่านั้นจนถึงประมาณวันที่ 6 ตุลาคมค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ติดตามรับชมพยากรณ์อากาศกับแมวสุขสันต์ทันข่าววันนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ